ในกรุงเทพที่วุ่นวายและเสียงรถที่ไม่เคยหลับ มีชายคนหนึ่งชื่อบอส อายุประมาณสามสิบกว่าปี เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้จน แต่ก็ไม่ได้รวย ไม่ได้เลว แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดีพอสำหรับใคร วันนั้นฝนตก เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้ให้ชีวิตเขา บอสยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์ที่คุ้นเคย ถือถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งในมือ น้ำฝนซึมเข้ารองเท้าเขา จนรู้สึกชื้นไปทั้งตัว บอสเพิ่งโดนเลิกจ้าง ทั้งที่เขาอยู่บริษัทนี้มาเจ็ดปี เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่เขาไม่เคยขาด ไม่เคยลา ไม่เคยบ่น แต่สุดท้ายก็โดนแทนที่ด้วยเด็กจบใหม่ไฟแรง ค่าแรงถูกกว่า และรู้จักเอาใจเจ้านายเป็นอย่างดี บอสมองดูใบหน้าในกระจกหน้าต่างรถเมล์ เขาเห็นคนหน้าตาโทรมๆคนหนึ่ง ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร นั่นก็คือเขาเอง ที่เขาไม่แน่ใจ เพราะไม่เคยเห็นหน้าตัวเองสิ้นหวังขนาดนี้มาก่อน บอสกลับห้องเช่าเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังตลาดเก่า ผ้าม่านสีเทา เตียงไม้สั่นนิดๆเมื่อเวลาเขานั่งลง เสียงฝนตกกับเสียงรถจากถนนใหญ่ เป็นเสียงกล่อมประจำของที่นี่ บอสเปิดกระเป๋าสตางค์ เหลือเงินสดอยู่พันกว่าบาทกับเศษเหรียญ บัตรเครดิตถูกระงับเพราะยอดค้าง มือถือยังเปิดใช้ได้เพราะจ่ายล่วงหน้าไว้ แต่เขาไม่รู้จะโทรหาใคร ไม่มีใครอยากฟังคนล้มเหลวหรอก เขาบ่นกับตัวเอง คืนนั้น บอสเปิด YouTube ฟังคลิปสร้างแรงบันดาลใจ แต่ฟังไม่จบสักคลิป เพราะทุกเสียงมันดูไกลตัวเขาเหลือเกิน ดูเหมือนโลกจะเต็มไปด้วยคนที่ผ่านพ้นความลำบากไปแล้ว ไม่มีใครกำลังอยู่ในจุดที่เขาอยู่ จุดที่ยังไม่เห็นทางออก ในความมืด เขาเดินออกมานั่งที่บันไดหน้าห้อง ฝนหยุดตกแล้ว แต่ฟ้ายังอึมครึม ตรงนั้นมีลุงแก่ๆคนหนึ่งนั่งสูบบุหรี่อยู่ก่อนแล้ว บอสไม่ได้คิดจะคุยอะไร แต่ลุงคนนั้นพูดก่อน เคยอยากหายไปจากโลกไหม บอสสะดุ้ง หันไปมองหน้า ลุงยิ้มบางๆ พร้อมหรี่ตาเหมือนอ่านใจได้ ฉันน่ะ ตอนอายุเท่าแกพอดีเป๊ะ บอสเงียบ แต่สายตาเริ่มมีความสนใจ แต่ตอนนั้นน่ะ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเห็น ฉันเลยเดินขึ้นดาดฟ้าจะกระโดดลงมา บอสมองตาลุงนิ่งๆ แล้วทำไมไม่โดดล่ะครับ ลุงพ่นควันบุหรี่เบาๆก่อนตอบว่า เพราะตอนนั้นน่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นมาบนดาดฟ้า เธอแค่ร้องไห้ไม่ได้พูดอะไร ฉันเลยนั่งลงข้างๆ แล้วร้องไห้ด้วย แล้วเราสองคนก็ไม่ได้โดด แค่ร้องไห้แล้วก็ลงมา ลุงหันมามองบอสแล้วพูดว่า แกไม่ต้องหาทางออกตอนนี้ก็ได้ แค่หาใครสักคนที่นั่งข้างๆ ตอนที่แกร้องไห้ก็พอ บอสเงียบไปนาน น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ร้องไห้แบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ คืนนั้นบอสกลับเข้าห้อง ไม่ใช่ด้วยกำลังใจเต็มร้อย แต่ด้วยความรู้สึกว่าอย่างน้อย ฉันยังมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่พร้อมจะนั่งข้างฉัน ตอนที่ฉันท้อ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่บอสไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล เช้าวันรุ่งขึ้น บอสไม่ได้ลุกด้วยความสดชื่น แต่เขาลุกเพราะว่ายังไงวันนี้ก็ต้องอยู่ต่อไป เขาเดินออกจากห้องเช่าไปตลาด และเขาก็เจอลุงคนนั้นอีก ลุงที่เมื่อคืนพูดอะไรบางอย่างไว้ ที่ยังค้างคาใจเขา บอสยกมือไหว้ลุง แต่ไม่ได้พูดอะไร ลุงก็ยิ้มเหมือนเดิม วันนี้ดูมีแรงขึ้นนะ ลุงทัก บอสหัวเราะเบาๆ ก็นิดหน่อยครับ ลุงนั่งข้างๆ หยิบสมุดเก่าๆเล่มหนึ่งขึ้นมา แล้วส่งให้บอสดูโดยไม่พูดอะไร บอสรับมาเปิดดู มันคือสมุดบันทึกเก่าๆ ข้างในเต็มไปด้วยบันทึกที่มีทั้งคำพูด คำถาม และประโยคสั้นๆ แต่มีอยู่หน้าหนึ่งที่สะดุดตาบอสมากที่สุด เขาอ่านออกเสียงเบาๆ แค่ยังอยู่ก็เก่งมากแล้วนะ ลุงยิ้มแล้วบอกว่า บางทีคนเราอ่ะมัวแต่รอให้ชีวิตดีขึ้น จนลืมไปว่าแค่เรายังอยู่ได้มาอีกวัน ก็ถือว่าเราชนะแล้ว หลังจากวันนั้น บอสเริ่มมองชีวิตต่างไป เขาเริ่มเขียนอะไรลงในสมุดบ้าง เริ่มลองโพสต์คำพูดสั้นๆ ของตัวเองลงใน เฟซบุ๊ก จากที่เคยโพสต์แต่ความเศร้า เขาลองเปลี่ยนเป็นประโยคให้กำลังใจ ไม่กี่วันต่อมา มีคนกดคอมเมนต์ใต้โพสต์เขา บางคนบอกว่าขอบคุณนะครับ ผมกำลังรู้สึกแบบนี้พอดีเลย บอสตกใจ เขาแค่เขียนเพื่อปลอบใจตัวเอง แต่ปรากฏว่ามันปลอบใจคนอื่นด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้น บอสเริ่มตัดคลิปเสียงตัวเอง พูดคำสั้นๆ ให้กำลังใจ เสียงเขาไม่ได้เพราะมาก แต่พูดตรงๆ ธรรมดาธรรมดา เหมือนคนคุยกันข้างถนน คลิปของเขาถูกแชร์ คนฟังหลักสิบกลายเป็นหลักพัน และสุดท้ายกลายเป็นแอดมินเพจชื่อดังที่หลายคนรู้จัก เพจของเขามีชื่อว่า เงียบแค่ไหนก็ได้ยิน เขาไม่ได้อยากดัง แต่แค่รู้สึกว่าไหนๆก็เคยผ่านจุดที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาแล้ว ตอนนี้ขอเป็นอีกคนที่รับฟังเสียงของคนอื่นบ้าง สองปีผ่านไป บอสไม่ได้รวยล้นฟ้า ไม่ได้ประสบความสำเร็จจนขึ้นเวที เท็ด Talk แต่เขามีงานที่มั่นคง มีผู้ติดตามที่รอฟังเสียงเขาทุกวัน และที่สำคัญเขามีตัวเขาเองที่กลับมายืนอยู่ในใจได้อีกครั้ง ในงานรวมตัวของเพจเล็กๆที่เขาจัดขึ้น มีคนเข้ามาทักว่า พี่ครับ ผมเคยจะจบชีวิตตัวเองตอนตีสาม แล้วเปิดเจอคลิปเสียงพี่พอดี มันทำให้ผมหยุดคิด แล้วผมก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ บอสมองหน้าเด็กคนนั้น แล้วก็ยิ้ม เขานึกถึงลุงคนนั้น ลุงที่เคยนั่งข้างๆเขาในคืนที่ฝนตก ลุงที่เคยบอกว่า ไม่ต้องหาทางออกตอนนี้ก็ได้ แค่หาใครสักคนที่จะนั่งข้างๆเราก็พอ บอสไม่รู้ว่าลุงคนนั้นหายไปไหนแล้ว หรือจริงๆแล้วลุงอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ลุงทิ้งไว้ให้ก็คือ ราก รากของความเข้าใจ รากของกำลังใจ ที่ทำให้บอสยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
ถ้าชอบข้อคิดและกำลังใจดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ